สวัสดีครับ พูดถึงถุงยางนี่ใครๆก็คงจะรู้จักกันถูกไหมล่ะครับ การใช้ถุงยางเนี่ยจำเป็นแล้วก็สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเป็นเกราะป้องกันในการติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ เพื่อรณรงค์ให้คนทั่วทั้งโลกเนี่ยใช้ถุงยางอนามัยกันมากขึ้น แล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นยอดขาย ตัวผู้ผลิตถุงยางอนามัยทั่วโลกจึงต้องหากลเม็ดเด็ดพรายขึ้นมาผลิตถุงยางอนามัย เพื่อที่ไม่ใช่แค่ป้องกันโรคเหมือนแต่ก่อน แต่ต้องเพิ่มความสุขขั้นเทพให้กับผู้ที่สวมใส่ได้ด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้เราจึงมี 10 สุดยอดถุงยางในตำนานที่ใช้แล้วโคตรฟินมาฝากกันเลยนะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมีดีกรีได้รางวัลระดับโลกมาแล้วทั้งนั้นด้วย จะเป็นตัวไหนบ้างไปติดตามกันเลยครับ ตัวแรกนะครับ ชื่อว่า Cloud Skinless Skin Condom นะครับ สุดยอดนวัตกรรมของโลก ติดอันดับ 1 ใน 10 มาตลอดหลายปี ผลิตจากน้ำยางธรรมชาติที่เบาบางที่สุด ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่ถุงยางอยู่เลย โดดเด่นโดนใจสาวๆ หนุ่มๆ ด้วยความบางที่ 0.047 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งเป็นถุงยางอนามัยเนื้อบางเบาที่ใส่แล้วให้ความรู้สึกเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลย แถมยังเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ ผู้ที่สวมใส่เนี่ยเขาบอกว่าความบางชนะเลิศทำให้สัมผัสรักกับช่องคลอดได้อย่างใกล้ชิด แล้วก็ยังไม่มีกลิ่นกวนใจอีกต่างหาก ขณะที่ผู้หญิงเนี่ยก็บอกว่าทำให้รู้สึกราวกับว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้สวมถุงยางกันเลยทีเดียว ถัดมาตัวที่ 2 นะครับ คือ Durex Extra Sensitive Condom นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นที่รู้จักกันดีของชายไทยด้วยนะครับผม ผลิตจากยางธรรมชาติที่พกพาความบางมาที่ 0.05 มิลลิเมตร หนุ่มๆ คนไหนก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับ Extra Sensitive ถุงยางอนามัยผิวเรียบที่บางที่สุดของ Durex ไวต่อการสัมผัสให้ความรู้สึกที่อบอุ่นเป็นธรรมชาติ ผลิตจากยางธรรมชาติแล้วก็ยังเคลือบสารหล่อลื่น พร้อมกับขยายขนาดส่วนปลายเพื่อให้สะดวกสบายไม่อึดอัดอีกต่างหาก ผู้ที่สวมใส่บอกว่าให้ความรู้สึกเหมือนว่าใส่หรือไม่ใส่ก็แทบไม่ต่างกัน ขณะที่ผู้รับสัมผัสอย่างผู้หญิงก็บอกว่าแทบจะลืมไปเลยนะเนี่ยว่าสามีเราสวมถุงยางมันวิเศษมาก ตัวที่ 3 นะครับ Beyond 7 Condom เป็นอีกหนึ่งยี่ห้อของแดนประดิบนะครับที่เคยครองตำแหน่งชนะเลิศมาแล้วมากมาย ความบางเฉียบที่ 0.05 มิลลิเมตรพร้อมกับสารหล่อลื่น ทำจากยางที่บางที่สุดเรียกว่าเชียรอน บางเฉียบ แต่ก็แข็งแกร่งทนทานกว่าถุงยางอนามัยยี่ห้ออื่นๆ เพื่อสัมผัสในความรู้สึกที่อบอุ่นและเป็นธรรมชาติครับ ผู้ที่สวมใส่นะครับบอกว่านี่คือถุงยางที่บางที่สุดและแข็งแรงที่สุด นอกจากนั้นยังขยายส่วนปลายให้กว้างขึ้นอีกด้วย ส่วนผู้หญิงก็บอกว่าติดใจในความบาง เพราะว่ามันบางจนเป็นธรรมชาติมากๆเลยครับ ตัวที่ 4 นะครับคือ Kimono Micro Thin ตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งถุงยางอนามัยจากแดนปลาดิบนะครับที่ครองใจชายมาแล้วทั่วโลก ซึ่งบางเฉียบเพิ่มสัมผัสรักให้คุณได้อย่างถึงใจ ผลิตจากยางธรรมชาติเคลือบด้วยสารหล่อลื่นอควาลูปที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบ พกพาความบางมาที่ 0.05 มิลลิเมตรเช่นกัน ทำให้กิโมโนเนี่ยคว้ารางวัลตำแหน่งแชมป์ถุงยางอนามัยที่ดีที่สุดของโลกมาแล้วถึง 4 ครั้งด้วยกัน ผู้ที่สวมใส่นะครับบอกว่ามันบางจนแทบไม่รู้สึกเลยว่ากำลังใส่อยู่ นี่ผมสวมมันอยู่จริงๆเหรอเนี่ย ขณะที่ผู้หญิงก็บอกว่ามันบางเหมือนว่าเขาแทบไม่ได้ใส่ถุงยางเลยด้วยซ้ำ ตัวที่ 5 นะครับ Ion Grip Condom ด้วยคุณสมบัติพิเศษคือฟิตกระชับเจ้าโลกสุดๆ ณ เวลานั้น จึงเหมาะกับบรรดาหนุ่มๆที่มีไซส์เล็ก พกพาความบางมาที่ระดับ 0.07 มิลลิเมตร วัดขนาดได้ที่ 46 มิลลิเมตร จนได้รับการขนานนามว่าเป็นถุงยางที่มีขนาดเล็กที่สุดในสหรัฐอเมริกา ซึ่งหลายๆ คนเชื่อว่ายิ่งฟิตก็ยิ่งปลอดภัยจากการเลื่อนหลุดระหว่างมีเพศสัมพันธ์นั่นเอง คุณผู้ชายที่เคยใส่ถุงยางยี่ห้อนี้นะครับบอกว่าถุงยางอนามัยตัวนี้เนี่ยค่อนข้างฟิต ก็เลยทำให้เหมาะกับฉันมากๆกว่าถุงยางอนามัยทั่วไปในท้องตลาด ขณะที่ผู้หญิงบอกว่าฉันไม่เคยต้องกังวลเกี่ยวกับถุงยางอนามัยยี่ห้อนี้ลื่นหลุดอีกเลย ตัวที่ 6 นะครับ Impulse Wear Pleasure Condom นี่คือถุงยางที่เต็มไปด้วยความหรรษานะครับ แบบผิวไม่เรียบขรุขระ มีปุ่มที่จะมาช่วยปรุงรสความรักของคุณให้แซ่บยิ่งขึ้น สร้างความพึงพอใจให้กับคู่รักได้เป็นอย่างดี พร้อมกับสารหล่อลื่นที่ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติแบบสุดๆ ไม่มีกลิ่นของน้ำยางมาคอยรบกวนให้เสียอารมณ์นะครับ คุณผู้ชายที่เคยใช้เนี่ยบอกว่ายิ่งตัวนี้นะ ถ้ามีสารหล่อลื่นเพิ่มอีกสักเล็กน้อยเนี่ยจะยิ่งเพิ่มความสุขให้กับเธอแบบฟินสุดๆไปเลย ขณะที่ผู้หญิงก็บอกว่าด้วยพื้นผิวที่มันไม่เรียบเนี่ยทำให้ฉันได้พบกับความสุขที่น่าอัศจรรย์มากๆ ตัวที่ 7 นะครับ Trustech Extra Large เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับผู้ชายที่มีต้นทุนมาดีนะครับ ขนาดถุงยางอนามัยเนี่ยใหญ่และก็ยาวกว้างด้วย เพิ่มสัมผัสความเป็นธรรมชาติได้เป็นอย่างดี ถ้าคุณเบื่อที่จะสวมถุงยางอนามัยที่มีขนาดใหญ่ แต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนกับเสื้อกันฝนแล้ว เราขอแนะนำ Trustech Extra Large ตัวนี้เลยครับ เพราะมีขนาดใหญ่จริง แต่ไม่ทิ้งความรู้สึกสุดยอดให้กับคุณครับ คุณผู้ชายที่สวมใส่เนี่ยบอกว่ามันเยี่ยมมาก บางเฉียบ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่เป็นธรรมชาติมากๆ ขณะที่ผู้หญิงก็บอกว่าเขาดูมีความสุขแล้วก็ฟินมากๆ ส่วนตัวฉันเองเนี่ยก็แทบไม่รู้สึกเลยว่ากำลังใช้ถุงยางอยู่ ตัวที่ 8 นะครับ Lifestyle King Ribbed นะครับ โอ้ my god นี่มันหลอดไฟเรืองแสงชัดๆ อันนี้เป็นคำอุทานเมื่อคุณได้เห็น Lifestyle King Ribbed นะครับ ครั้งแรกด้วยดีไซน์ที่ออกแบบมาให้มีช่วงหัวที่ใหญ่ หรือที่เรียกว่า Headroom นะครับ เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในบรรดาถุงยางอนามัยทั่วๆไปเลยก็ว่าได้ ด้วยขนาดที่กว้างและก็ยาวในช่วงปลาย จะช่วยเพิ่มพื้นที่ในการสวมใส่ให้สบายมากยิ่งขึ้น แถมยังบางเฉียบอีกต่างหากนะครับ และไม่เพียงเท่านั้น ด้วยลักษณะส่วนปลายที่ใหญ่นี้เอง จะสามารถสร้างความหฤหรรษ์ให้กับสาวๆของคุณได้เป็นอย่างดีด้วยครับ ผู้ชายที่สวมใส่เนี่ยบอกว่าช่วยทำให้ปลายของน้องชายของผมเนี่ยมีพื้นที่ในการหายใจมากยิ่งขึ้น และด้วยความบางเฉียบของมันเนี่ยก็ทำให้ผมรู้สึกมีความสุขจนบอกไม่ถูกเลยทีเดียว ขณะที่ผู้หญิงก็บอกว่าฉันชอบมันมากมันแน่นดี แล้วก็นั่นเองทำให้พวกเราสองคนมีความสุขมากๆครับ ตัวที่ 9 นะครับ Beyond 7 Stuff Condom ครับผม เป็นถุงยางอนามัยผิวไม่เรียบ บางเฉียบเป็นพิเศษที่ถูกออกแบบมาให้มีลักษณะเป็นปุ่ม เพิ่มสัมผัสพร้อมกับความตื่นเต้นเร้าใจให้กับสาวๆของคุณนะครับ พร้อมกับปุ่มดอทถึง 46 แถว ซึ่งมีถึง 1,350 จุด ทั่วพื้นผิวของถุงยางอนามัย ผลิตจากน้ำยางชั้นสูงที่เรียกว่าเชียรอน ซุปเปอร์บางกว่าถุงยางอนามัยทั่วๆไป และยังมีสารหล่อลื่นเคลือบ แม้จะบางพิเศษแต่ก็ไม่ทิ้งความแข็งแรงทนทานด้วยนะครับ ด้วยความบางเฉียบนี่เองที่ทำให้คุณและเธอสัมผัสถึงความร้อนและก็เสียดสีที่เกิดขึ้นระหว่างกิจกรรมได้ดีขึ้น ผู้ชายที่ได้ใช้นะครับบอกว่าไม่ได้ชอบหรอกแต่รักมันเลย ขณะที่ผู้หญิงก็บอกว่าขนาดของปุ่มเหล่านี้เนี่ยกำลังดีเลยทำให้เพิ่มความรู้สึกแต่ก็ไม่ได้ทำให้เจ็บปวด ความบางเฉียบเองก็เป็นจุดเด่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับของถุงยางตัวนี้ เพราะว่าทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าแทบไม่ได้สวมใส่มันเลย ตัวที่ 10 นะครับ Lifestyle Thin ถุงยางอนามัยที่มีโครงสร้างค่อนข้างสมบูรณ์แบบ ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดี เพิ่มสัมผัสและก็ไวต่อความรู้สึกของทั้งผู้หญิงและผู้ชาย Lifestyle Thin เนี่ยมีขนาดค่อนข้างใหญ่กว่าถุงยาง Cloud หรือ Beyond 7 นะครับ ได้เปรียบในเรื่องของความกว้างใหญ่และยาว แม้จะมีขนาดอยู่ที่มาตรฐานคือ 0.05 มิลลิเมตรนั่นเอง ผู้ชายที่ได้ใช้นะครับบอกว่ามันยากที่จะบอกความแตกต่างเหลือเกินระหว่างใส่กับไม่ใส่ ในบางครั้งผมเองยังสับสนเลย ขณะที่ผู้หญิงก็บอกว่า เฮ้อ นี่เขากำลังสวมถุงยางอนามัยอยู่หรือเปล่าหนอ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 ถุงยางขั้นเทพที่ใช้แล้วเหมือนอึ๊บสดกันเลยทีเดียวนะครับ มีใครเคยลองใช้ตัวไหนแล้วบ้าง ดีจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า สามารถมาคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปได้นะครับ และขอฝากไว้นะครับ ไม่ว่าถุงยางจะเทพยังไง ก็แนะนำให้ดูวันหมดอายุทุกครั้งก่อนที่จะใช้ และถ้าเกิดเหตุสุดวิสัยถุงยางอนามัยแตกระหว่างมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ควรจะเปลี่ยนใหม่ทุกครั้งนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีความเข้าใจผิดๆเกี่ยวกับถุงยางที่คุณควรจะทราบอีกหลายเรื่อง เช่น การใส่ถุงยางหลายๆชั้น อันนี้นะครับยิ่งจะทำให้เสี่ยงต่อการเสียดสีและฉีกขาดง่ายกว่าเดิมอีกนะครับ ใส่แค่ชั้นเดียวก็พอแล้ว หรือแม้แต่การเก็บถุงยางเอาไว้ในกระเป๋าสตางค์ซึ่งอันนี้หนุ่มๆหลายคนชอบทำกันนะครับ เพราะคิดว่ามันสะดวก แต่ในความเป็นจริงนะครับ การเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์จะทำให้ถุงยางเนี่ยต้องเจอทั้งการเสียดสีและความร้อน ซึ่งเสี่ยงต่อการกดทับและฉีกขาดอีกต่างหาก ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงที่ที่มีอากาศร้อนและความชื้นครับ อีกเรื่องที่ควรคำนึงถึงนะครับก็คือการเลือกซื้อถุงยางให้ไซส์ถูกกับขนาดของตัวเองนะครับ เพราะการใช้ถุงยางขนาดที่ไม่เหมาะกับของตัวเองนั้นก่อให้เกิดผลเสียมหาศาลเช่นกัน เพราะถุงยางที่มีขนาดใหญ่เกินไป อาจจะทำให้น้ำอสุจิหกกระฉอกออกมาด้านนอกได้ ส่วนถุงยางที่มีขนาดเล็กเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ถุงยางฉีกขาดได้เช่นกัน วิธีการเลือกซื้อถุงยางให้มีขนาดพอดีทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่ใช้สายวัดลองวัดเส้นรอบวงอวัยวะเพศของคุณเมื่อแข็งตัวเต็มที่ แล้วนำเส้นรอบวงขนาดเป็นมิลลิเมตรที่ได้มาหาร 2 ก็จะเท่ากับไซส์ถุงยางที่เหมาะสมกับเราแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เวลาคุณวัดขนาดเส้นรอบวงของน้องชายที่แข็งตัวแล้วได้ 110 มิลลิเมตร ให้นำมาหาร 2 ก็หมายความว่าคุณจะต้องซื้อถุงยางอนามัยเบอร์ 54 ครับผม อย่าลืมนะครับ แม้ถุงยางอนามัยจะไม่ได้ป้องกันโรค แล้วก็สามารถคุมกำเนิดได้ 100% แต่ก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่แพทย์แนะนำให้คุณใช้ครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ